ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมมาริโอนะฮะเกมนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะไปลุยกันเลยฮะ มี mission ให้เลือกฮะไปฮะ ตัว3ตัวนะฮะ แหมเกมง่ายๆฮะเด็กเล่นก็เล่นผ่านฮะ เอ๊ะ แหม ไม่ธรรมดาฮะ เราต้องมองโอ้ยจะอะไรฮะเนี่ย <laughs> มันคืออะไร เออนี่ฮะมองนะ เอ้า โอ้โหไม่บอกก็ไม่รู้นะเนี่ย โดดเอ้ย นี่ฮะเหรียญเอาไปทำไมวะ ป๋องเฮ้ย ตัวอะไร มันไม่ใช่ฮะแล้วเห็ดอะเห็ด เมื่อก่อนเคยเล่นมันมีเห็ดนะฮะ ไม่มีฮะ โอ้ยดีนะกระโดดสูง เกือบไปแล้วฮะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ What the fuck แม่ไม่ธรรมดาเฮ้ยโดดไม่ขึ้น เกือบไปแล้วฮะ อุ้ย อุ้ยเมื่อก่อนมันเป็นเห็ดอันนี้มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อย่างนี้ฮะ เฮ้ย แล้วจะไปยังไงล่ะทีนี้ เอาลงท่อแล้วกันฮะมันต้องลงได้ฮะ จะ อะไรฮะเนี่ย <laughs> อุ้ย ท่อลอยได้ครับโอ้โหแย่ <laughs> แล้วจะไปหลูได้ยังไงวะ จะนี่ฮะผมจะไม่ มองข้างล่างฮะเฮ้ยลืมไป เฮ้ย เฮ้ยติด โดดข้ามไปที่เกือบไปฮะอันนี้ไม่เหยียบฮะอันนี้เหยียบไม่ตายฮะ อย่าไปลืมฮะอันนี้ก็ไม่มงฮะไปฮะอุ้ย แล้วใครว่าจะไปรู้วะ โอ้ย ไอ้จะ ไม่มองฮะ อุ้ย เกือบไปแล้วฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จนะมันยอดมากฮะ เฮ้ยติดลืมฮะ อันนี้เดินผ่านนะอันนี้เดินผ่านอันนี้จำได้ฮะจำได้ไม่มีทางไม่ได้แดงฮะณจุดนี้ไม่ได้แดงฮะ นี่ไปผ่านไปฮะ อันนี้อะไรฮะ ลงมาลงมาฮะลงมาฮะรออยู่ฮะไปยังไงเฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ดเก็บได้ปะวะโอ๊ย โอ้โห ละใครก็จะไปรู้ค่ะเฮ้ยศูนย์ตัวแย่แย่แย่ โอ้ยทีแรกนึกว่าจะแคสรอบเดียวผ่านรอบเดียวจบนะฮะอันนี้ไม่ต้องมองฮะเราทำสมาธิในความจำฮะ อันนี้ข้ามไปฮะ ไม่ได้แดกฮะน่าจะจุดนี้ไม่ได้แดกฮะ ผ่านมาแล้วฮะ ผ่านมาแล้วฮะ อันนี้ จำได้ฮะไม่ได้แดกฮะขอวิ่งผ่านไปเลยได้ไหม เอ๊ะ รอไอ้เจ้านี่มาฮะ โมงมันสักทีเอ้า เหตุฮะปล่อยให้เหตุไปฮะไม่สนใจฮะเดี๋ยวโดนทับตายหรือเปล่าวะ นี่เอาอีกจะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแล้วใครก็จะไปรู้วะ เราจะต้องตายกี่ครั้งวะเนี่ย เฮ้ยลืมไปอีกแล้ว อุตส่าห์จำแล้วเนี่ย ผ่านไปฮะ ปิ้ว เฮ้ยเออเว้ยเหยียบไม่ตายนี่หว่าลืมไปฮะ อันนี้อย่ามองฮะอันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปั๊บก็ให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปั๊บก็ให้เราจะผ่านตรงนี้ยังไงครับเนี่ย หรือว่า อ้าวเห็ดนี่ต้องมี เฮ้ย เกือบไปแล้วฮะเกือบไปแล้ว อ๋ออันนี้ไม่ตกนะฮะ เกือบไปฮะ อุ้ย ขอเหยียบฮะ จะเยอะไปไหนครับ อันนี้หมงได้ฮะอันนี้คืออะไรอ๋อ checkpoint checkpoint นี่ฮะ จะได้มาเกิดตรงนี้สักทีฮะมันยากนะเนี่ยดาวดาวเฮ้ยรู้สึกแปลกๆกับดาวอ้วหว่านะฮะ ไม่น่าเลยฮะไม่น่าอยากลองเลยฮะติด-3แย่แล้ว เฮ้ยทำไมมันไปโน่นนะ เฮ้ยเตะ เฮ้ยจะ เกือบไปแล้ว เหรียญอุ้ย โอ้โหดีนะไหวตัวทัน โอ้ มาเด้อขวัญเอ๋ย ข้ามฮะ เฮ้ย แล้วนี่อะไรจะขึ้นยังไงจะขึ้นยังไงล่ะคะ เฮ้ยจะขึ้นยังไงอะ ว่ามันขึ้นไม่ได้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย พ่อ อ้าว เออจะ อีตอนอยากลงดันไม่ให้ลง อีตอนเลิกคิดจะอยากลงนี่ โคตรเร็วอะฮะ นี่ฮะมาแบบ advance นะ ปึ๊บจัดยาโอ้โหไอ้ยะฮะ ลงสิคะเออโอ้ เราต้องไม่เครียดฮะเราต้องจำฮะเฮ้ยจะ ไม่น่าเลยฮะ ใครไม่เป็นคนคิด game นี้ครับ เกือบไปแล้วฮะ ดาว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  อ๋อแล้วมันไม่ยอมไปนะดาว ไม่ไปกูไปเองก็ได้ครับ จะผ่านไหมเนี่ย mission ที่หนึ่งเนี่ย เกือบไปแล้วฮะ ข้ามไหมฮะ รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจอะไรทั้งนั้นนะ อุ้ยโอ้โห แล้วใครก็จะไปรู้ครับว่าอยู่บนนู้น มาไม่ให้ หลบเลยฮะมาไม่ได้บอกได้กล่าวเลยฮะ นะครับ ต้อง advance โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห อย่างนี้ยอมเลยฮะยอมแล้ว ยอมตายเลย มาอีกทีฮะ ก็จะไม่ยอมแพ้ เกือบไปแล้วฮะ อันนี้ยังไงดี เกือบไปแล้วฮะ อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ผ่าน ไปจะอู้จะ ใกล้ไปฮะสวยเลย จะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย เกือบไปฮะ สมาธิอยู่ไหน เอ้ยเลย เฮ้ยเฮ้ย เมฆ เมฆไม่เป็นมิตรฮะโอ้โห เพิ่งรู้เนี่ย มาฮะ เราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะถึงธงฮะ <coughs> ตรงนี้จ๊บ เมฆฮะเมฆอย่าไว้ใจเมฆฮะ มาอย่างรวดเร็วเลย มาลูกมา ลงฮะอุ้ยมันไม่ลงจึ๊ดเกือบไปแล้วฮะ นึกว่ามันจะลงไอ้ซอกหลืบตรงนั้นฮะ แล้วยังอันนี้ยังไงเนี่ยให้มีความไม่ไว้วางใจธงยังไงก็ไม่เฮ้ย อะไรเนี่ยนึกว่าเหยียบได้ ป๊าบก็ให้ เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยนี่ด่านที่หนึ่งนะเนี่ย มันยังขนาดนี้ฮะ ขอลงฮะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ค่อนข้างที่จะดิฟ อ๋อนี่ต้องนิ่งๆก่อนหรือเปล่าฮะ ยังไงฮะ ขอ ลองลงไปข้างล่างแล้วกัน ผ่านฮะ โอ้ยโอ้โห มันจะผ่านอยู่แล้ว เฮ้ย ดาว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 อย่าครับ <coughs> ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ชีวิตนี้ข้าจะตัวเล็กตลอดไปวะเนี่ย จะผ่านมันไปได้ไหมเนี่ย <coughs> มาฮะมา เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เกือบไปแล้วฮะ ขอข้ามไปฮะ หรือว่ามัน ยังไงฮะไม่เข้าใจ ยังไงครับ เอ๊ หรือมันต้องกระโดด ตรงนี้ เฮ้ย จะถึงธงไหมฮะเนี่ยธงอยู่แค่เอื้อมฮะ ยอมเลยครับ แล้วไม่ยอมลง ไปเลยได้ไหม ไอ้จ๊ะจ๊ะ เกือบไป เมฆไม่เป็นมิตรฮะ อีจ๊ะจ๊ะ แม่ง จะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย เกือบไปแล้วฮะ ยังระแวงอยู่ฮะ หรือต้องโดดให้มันข้ามไปเลยฮะ อี โอ้โห ค่อนข้างจะเข้าใจฮะ ไปยังไงฮะ อ๋อ เอ้ย ธง ธงอะ ธง ธงกู เอาธงกูขึ้นมา เออ ท่อ ไม่อยากลงท่อธง ลงก็ลงวะ ลงยังไง ลงสิฮะ ลง ลงให้กูหน่อย ชีวิตมันอยู่ยากฮะ มันอยู่ยากฮะ โลกใบนี้ มันรันทดฮะ ทั้งรันทั้งทดเลย เราจะนิ่งฮะ ขอสมาธินิดนึงฮะ นึกออก ไอ้นี่มัน ไปยังไงฮะ เอ้ย จะ ขอข้ามไปเลยฮะ ไม่ได้แดกนะ จุดนี้ฮะ ปึ้ง วับ ไงนะ โดดก่อนทีนึงฮะ แล้วก็โดดข้ามไปฮะ เฮ้ย มันไม่ใช่แบบนี้ เฮ้ย ผ่านสักทีเถอะ เฮ้ย จะ โอ้ ไปไม่ทันครับ 17 แล้วฮะ จะตายไปสักกี่ตัวฮะ โชว์ความนูบไปแล้ว โอ้ กะจะมาโชว์ความเทพซะหน่อย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย ไอ้จะ ยา ไม่จำครับ ไม่จำฮะ ไม่จำฮะ ไอ้เจ๊ด ไอ้จิ๊ด ไอ้จิ๊ด เกือบไปละ ขอไปหน่อยค่ะ ไม่ได้แดก ณ จุดนี้ ขอวิ่งเต็มสตรีม เอ้ย ยา ไม่ได้แดกแล้วครับ น่าจะผ่านแล้ว โอ้ย เฮ้ย นี่อะไรฮะ กดอันนี้เหรอ กดอันนี้หรือเปล่า มันมีด่านที่2หรือเปล่าครับ มีด่านที่2จริงด้วยฮะ แต่คงจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาต่อด่านที่2ให้นะฮะ ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับ มันจะสว่างแล้วฮะ บ๊ายบาย